ข้อนี้เป็นข้อสอบเข้าม .สี่ ของ SMTE นะครับ โจทย์กำหนดให้ S M แล้วก็ E เป็นเลขยกกำลัง แล้วก็ให้เรียงนะครับจากน้อยไปมาก ปกติเวลาเปรียบเทียบเลขยกกำลังนะครับ ถ้าโจทย์ง่ายๆนะก็คือทำฐานให้เท่ากัน แต่ข้อนี้ทำฐานให้เท่ากันทุกตัวไม่ได้นะครับ เราก็เลือกใช้วิธีทำเลขชี้กำลังให้เท่ากัน โดยทำเลขชี้กำลังให้เท่ากับหรมของเลขชี้กำลังทั้งสามตัวนี้นะ แล้วก็เอา สี่สิบแปด สามสิบสอง สิบหก มาหาหรมทั้งสามตัวนะครับหารด้วย สิบหก ได้นะ สิบหก สาม สิบหก สอง สิบหก หนึ่ง นะต่อไปหารไม่ได้แล้วเพราะฉะนั้นหรมคือ สิบหก เราก็ทำเลขชี้กำลังให้เป็น สิบหก นะครับ ตัวแรก ห้า ยกกำลัง สี่สิบแปด ก็เกิดจาก สิบหก คูณกับสามนะอ่าใส่ไป สาม คูณ สิบหก ถัดไปครับ สามสิบสอง ก็เกิดจาก สอง คูณ สิบหกอ่าส่วนตัวนี้ก็กำลัง สิบหก ไปเลย แล้วตัวนี้เราก็เปลี่ยนเป็น ห้า ยกกำลังสาม แล้วก็ซ้อน สิบหก เนี่ยใช้สมบัติเลขยกกำลังนะครับกำลังซ้อนกันจับคูณกันเนี่ยคูณกันก็ได้เท่าเดิม ส่วนตัวนี้ก็เท่ากับ สิบหก ยกกำลังสอง แล้วซ้อน สิบหก ตัวนี้เท่าเดิมนะครับ เอา ห้า ยกกำลังสามได้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า สิบหก ยกกำลังสองนะครับได้ สองร้อยห้าสิบหก ตัวนี้ก็เหมือนเดิม แล้วเราก็เปรียบเทียบฐานนะครับ เนี่ยฐานตัวนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า น้อยสุด ก็แสดงว่า S น้อยสุด รองลงมานะครับก็เป็น E อ่าแล้วมากสุดก็คือตัว M